สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ เดียก็จะมาแนะนำนะคะ สินค้าของ Doctor Green นะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ หรือว่า KENTHEALTHPLUS นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะติดตั้งนะคะ ใต้ซิงค์ได้นะคะ แล้วก็ยังประหยัดพื้นที่อีกด้วยนะคะ เป็นระบบกรองด้วยตัว UF นะคะสำหรับใครในตอนนี้เนี่ยที่อยู่หอพักบ้านพักคอนโดนะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจนะคะในความสะอาดเรื่องน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นคนแพ้ง่ายอยู่แล้วใช่ไหมคะ ล้างหน้าทีแบบนี้ค่ะ อาจจะทำให้เกิดแบบพวกสิวแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็มาแนะนำกันนะคะว่าสามารถที่จะใช้ตัวกรองนะคะ เป็น KENTHEALTHPLUS ด้วยการกรองระบบ UF ตัวนี้ได้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาแล้วก็ตามหาอยู่นะคะ อยากที่จะให้แบบหน้าเราเนี่ยจากที่แพ้ง่ายนะคะ กลายเป็นแบบสุขภาพดีนะคะ ผิวพรรณดีนะคะ สามารถที่จะใช้เป็นตัว KENTHEALTHPLUS ตัวนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็คืออย่างที่เดียบอกไปข้างต้นเลยนะคะ สามารถที่จะล้างหน้านะคะ แปรงฟันนะคะ หรือว่าล้างมือก็ได้นะคะ ด้วยแบบเอ่อการกรองที่สะอาดนะคะ มีตัว UF นะคะ เส้นใยกวงหลายชั้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดับดักจับนะคะ พวกสิ่งปนเปื้อนนะคะ ที่มีขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียนะคะ พวกซีดนะคะ หรือว่าเป็นพวกตะกันตะกอนนะคะ ก็สามารถที่จะขจัดออกไปนะคะ ได้หมดทุกขั้นตอนเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้อย่างที่เดียบอกไปนะคะ ว่าสามารถที่จะติดตั้งนะคะ ใต้อ่างล้างหน้าได้นะคะ แล้วก็ยังมีการกรองพิเศษด้วยรูพรุนขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนอีกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการออกแบบก็ออกมาได้อย่างกระทัดรัดนะคะ ตัวเครื่องที่เราเห็นรูปภาพด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นตัวเล็กนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ ก็สามารถที่จะ มาดูสินค้าของเราก่อนได้นะคะ หรือว่าติดตามรับชมรีวิวต่างๆนะคะ ได้ในช่องทางพวก YouTube Doctor Green Channel นะคะ หรือใครที่บอกว่าอยากจะสั่งซื้อนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อช่องทางไหนได้บ้างนะคะ ก็มีทั้งโทรตรงมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น แอท ไซน์ นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น ส่วนช่องทางการสั่งซื้อทางออนไลน์ก็จะมีเป็นพวก Shopee Lazada นะคะ ไลน์ Shop นะคะ ใครที่มีพวกโค้ดส่วนลดนะคะ แล้วก็คูปองต่างๆเนี่ย สามารถที่จะใช้สั่งซื้อนะคะ สินค้ากับ Doctor Green ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นเป็นส่งฟรีนะคะ แถมยังเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป็นตัว KENTHEALTHPLUS ไว้ด้วยละกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ